นี่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ
ครับ
จันทรุปราคานะคะในค่ำคืนนี้นะคะ หลายคนมีความเชื่อว่า
อืม ครับ
ต้องยิงปืนขึ้นไป
อ๋อ
ตำรวจออกมาเตือนนะคะว่าห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าเด็ดขาดนะจ๊ะนะคะจันทรุปราคาคืนนี้นะคะ
ครับ อ๋อ
ห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าตามความเชื่อเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นจะดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดค่ะหากกระสุนปืนไปตกใส่บ้านเรือนหรือทำคนบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
ครับ อืม ครับ
โดยพลตำรวจเอกนะคะสมยศพุ่มพันธ์ม่วงค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฝากกล่าวเตือนไปถึงประชาชน
อืม
กรณีที่จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาในวันนี้นะคะว่าห้ามประชาชนยิงปืนขึ้นฟ้าตามความเชื่อที่เคยสืบทอดกันมาเพราะการยิงปืนขึ้นฟ้าอาจทำให้กระสุนปืนที่ยิงออกไปตกใส่แล้วก็เป็นอันตรายต่อประชาชนคนอื่นๆได้นะคะ
ครับ
ส่วนกรณีกระสุนปืนที่ยิงขึ้นฟ้าตกไปถูกบุคคลอื่นจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจะถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีทั้งฐานพยายามฆ่าและฆ่าคนตายโดยเจตนาทันทีค่ะ
อืมครับ
ด้านพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิรินะคะโฆษกตำรวจก็กล่าวเช่นกันค่ะว่ามีความเชื่อนะคะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้เกิดเสียงดังจะทำให้มีการคายตัวของดวงจันทร์ซึ่งตนขอเตือนว่าห้ามทำเด็ดขาดค่ะเพราะกระสุนปืนที่ยิงออกไปอาจจะตกใส่บ้านเรือนประชาชนและเป็นอันตรายต่อผู้อื่นหากผู้ใดฝ่าฝืนยิงปืนแล้วไปตกใส่บ้านเรือนของประชาชนจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดโดยสมัยนี้มีเทคโนโลยีที่ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถวัดระยะและวิถีกระสุนได้แน่อย่าคิดว่าจะรอดนะ
ครับ ครับ
<laughs> ไม่ใช่อุ้ยยิงไปก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นบ้านไหน
ครับ
คุณตำรวจบอกเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเดี๋ยวนี้ดิฉันวัดวิถีกระสุนได้แล้วนะวัดระยะได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรู้ต้นตอนะเขาจะทราบทันทีค่ะว่ากระสุนปืนเนี่ยมาจากบริเวณใดและตรงไหน
วัดวิถีได้ ครับ อ่า